สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตั้งปั้มชัก 2 นิ้วของบริษัท Interport ประเทศไทยนะครับ ซึ่ง ใช้แทน ปั๊ม เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ สามพัน ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์เครื่องจักรหนักนะครับ เราใช้ปั้มชักตัวนี้นะครับ ดันขึ้นเขานะครับ แล้วเราจะไปดูน้ำพร้อมกัน เดี๋ยวผมจะออนปั๊ม ปั๊มออนแล้วนะครับ ใช้แบตเตอรี่มือสอง สองลูก แล้วก็แผง สองร้อยห้าสิบวัตต์ สองแผงนะครับ อ่ะ ตามผมไปดูน้ำครับ ระยะทางจากปั๊มถึงปลายสายประมาณเกือบเกือบสามร้อยเมตรนะครับ ระยะทางลาดชัน อ่า พอสมควรอยู่ประมาณเกือบสามสิบองศานะครับ ซึ่งเป็นภูเขานะครับ แล้วตามผมไป แล้วลงไปดูข้างล่างครับ นู่นแหละครับ หลังรถจอดไปประมาณ สิบเมตร ตรงที่ปั๊มอยู่ อ่ะ ตามผมมา น้ำขึ้นแทงนะครับ น้ำออกเต็มท่อ แรงพอใช้ได้นะครับ ดันน้ำจากห้วยนะครับ ขึ้นภูเขา ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย Interport ประเทศไทยจำกัดนะครับ Make it easy ทำให้ง่ายๆ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ